ดีค่ะ วันนี้ช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมา ทำเรื่อง ไม่เราไม่ได้มาทำเรื่องอะไรนะ แต่เราจะลองแบบว่าเอาคนทั้งโรงเรียนในเมืองซากุระเนี่ยไปสู้กับยากุซ่าสีชมพู จะมาดูกันว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ ยากุซ่าสีชมพูมันแค่แบบห้าสิบคนประมาณ <laughs> ไม่ถึงไม่ถึงประมาณแบบสิบยี่สิบคนเออ แต่แต่ เราจะเหมาไปทั้งโรงเรียนเลยนะคะ อ่ะ แล้วเราก็จะชวนแบบคุณแมวไปด้วยคุณแมวตัวนี้นะ ก็มาอยู่ที่นี่เลยค่ะ เออ เราต้องเปลี่ยนชุดให้มันแบบพร้อมสู้หน่อย เออ ประมาณนี้เหมือนมาเฟีย <laughs> ไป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  นี่นี่ อืมแล้วก็อันนี้ก็ตัวเราเองนะ เราก็ชวนมาเลย เอาไม่ต้องนี่วะไม่ต้องกด อ่ะ ไม่ใช่แค่ทั้งโรงเรียนนะ เอาให้หมดเลยค่ะ เอ่อ ถ้าเขาไม่มีอาวุธแล้วเขาจะสู้ยังไงเอ่ยงง เขาก็ต้องแบบ เอาคนที่แบบเข้มแข็งหน่อย <laughs> เราก็เหมาไปทั้งโรงเรียนนี่แหละ ไม่ว่าเขาจะหนี เขาจะยังไงก็ตาม อ่าชุดให้มันแบบว่าเท่ๆแบบพร้อมสู้อืมพร้อมสู้ชุดไหนดี เอ้ยให้เขาใส่ชุดนี้ดีกว่าแล้วเราไปใส่ชุดคนท้องเราจะได้รอด อืม อ่ะไป อืม เดี๋ยวฉันเลือกให้เธอเองนะ เธอเป็นนางฟ้าแล้วกันนะจ๊ะ โอเคไป เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันก่อนเลยนะคะ ก็ เราจะเปลี่ยนชุดคนท้องเราจะได้มิตายนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องเกิดใหม่เรื่อยๆไง อืม อ่า เอิ่มหาก่อนนะ อ่านี่ อ่า เจอแล้ว แล้วเราก็เอ่ม อืม ยังไงนะ <laughs> เปลี่ยนสียังถามเลยยังไงนะ ลืมเหรอ ไม่จริงค่ะ ฉันไม่ได้ลืม อ่ะ ชวนคุณหมีไปเรียบร้อยนะคะ เอาชวนเด็กๆไปด้วยดีกว่า เด็กๆก็เป็นอมตะเหมือนกัน อืม แบบฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตายไง เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย อยู่ก็อยู่สนามเด็กเล่นนี่ทำไมฉันไม่เห็นเขาล่ะ เนี่ย อ๋อ เห็นละเห็นละ แล้วน้องล่ะ คนน้องเธอล่ะ น้องเธออยู่ไหนล่ะ โอ้โห ยังเดินไม่เสร็จเลยอะ ตั้งไกลมากนะคะ อืม ไปค่ะ ฉันพร้อมสู้ค่ะ คุณคะ คุณช่วยตามฉันมานิดนึงนะคะ เราขี้เกียจเปลี่ยนสีชุดไปงี้แหละ โอเค อ่ะ แล้วเราก็ไปที่โรงเรียนเลย นี่ทีเด็ดของเราที่โรงเรียน อืม ไปเลย อ่ะ เพื่อนเพื่อนเริ่มมาแล้วล่ะ แล้วก็เอาเพื่อนๆที่แบบว่า เออรู้สึกว่าเขาสามารถสู้ได้ไง อืม เอาคนนี้แหละ สู้ได้แน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์แต่เขาไม่มีอาวุธแต่เขาก็สู้ได้ เออ เพราะว่าเราจะเหมาไปทั้งโรงเรียนไงล่ะ อืม อืม ชุดนี้ไปเนี่ยเลย เออ ชุดไหนก็ได้ ใส่ใส่ก็ไปเถอะ <laughs> มามาเราก็จะเปลี่ยนชุดให้หมดทุกคนเลยนะ แต่ถ้าถึงคนไหนแล้วเราขี้เกียจเปลี่ยนเราก็จะปล่อยให้เขาใส่ชุดไหนไปก็ได้ อ่ะ นี่ ใส่ใส่ไปเลย มาเลย อืม เอาเป็นชุดเจ้าหญิงเลยละกัน <laughs> เพื่ออะไรอ่ะ แกไม่ได้ป้าชุดเจ้าหญิงแต่จะไปต่อสู้มันได้ ชุดไหนมันก็ไปได้ นี่ ใส่ไปเลย ผู้หญิงส่วนใหญ่จะไม่มี จะไม่ค่อยมีคนที่แบบว่าจะพร้อมสู้จริงๆ ฉันขี้เกียจเปลี่ยนให้คนเนี้ย อ่ะ เปลี่ยนอีกคนหนึ่งแล้วละกัน คนนี้ค่ะ ฉันจะเปลี่ยนให้คนนี้ เอิ่ม ให้เขาใส่ชุดเดรสสวยๆงามๆ เราจะเหมาทั้งโรงเรียนก็ไม่ได้ละ มันก็มีบางคนที่แบบไม่ค่อยยอมสู้เท่าไหร่อ่ะ อ่ะ คนนี้เอาไปด้วยดีกว่า คนนี้ คนนี้ คนนี้พร้อมสู้ ฉันเห็นมาหลายรอบละ อืม โอ้โห นี่ใส่ชุดนี้ไปเลย อ่ะ พอเขาเปลี่ยนร่างเป็นแบบนี้แล้วเขาจะยังพร้อมสู้อยู่ไหม ไม่เป็นไรหรอก ไป ไปกัน นี่มาแล้ว เอ้ย ไปเอานักมวยด้วยดีกว่ากำลังดีเลย ปาปาคุณนักมวยคะ ซ้อมกล้ามมาพร้อมใช่ไหมคะ ซ้อมพร้อมใช่ไหมคะ พร้อมไปค่ะ นี่ เราจะพาคนทั้งโรงเรียนไปเลยนะคะ ก็อ้าวไป ไปไปไป นี่นี่นี่ แล้วก็ขออนุญาตเอาครูไปด้วยเลยละกัน อืม ครูที่สอนเต้นบอลเร่ <laughs> ครูที่สอนเต้นบัลเล่นะคะ ก็ แล้วก็ครูคนนี้ อืม กำลังดุกำลังดี อ่ะ ฉันก็พร้อมนะ พวกแกพร้อมหรือเปล่าล่ะ อืม อ่า นี่ยากุซ่านี้ ไปเลย เริ่มเลย เราต้องพาพวกเขาวาร์ปมาก่อนนะ เฮ้ย หลายคนอยู่นะ โอ้โห นี่มันมากกว่าที่ดิฉันคิดเหรอคะเนี่ย อ่า มาพบแล้ว จัดการเลยจ้า เราจะไม่ต่อยต่อหน้าพวกเขานะคะ เพราะว่าบางคนเขาจะกลัวที่เราต่อยนั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยว ลืมเปิดปุ่มซะงั้นนะ <laughs> ขอโทษค่ะ อืม ไม่เป็นไร อ่ะ มาสิ อืม เดี๋ยวยังไงคะ อ่ะ เอาเลย เริ่มเลย อืม give money แล้วก็แบบหาคำที่แบบว่ามันจะดูไม่ชมเขาเลย มันจะดูเหมือนแบบเราไปว่าเขานู่นนี่นั่น อืม so what so what แล้ว นาง so what แล้ว so what แล้วยังไงคะ เอิ่ม มาดิ เอาสิ แน่จริงแกก็เอาดิ งั้นเราพาพวกเขาไปที่อื่นแล้วค่อยพาพวกนางวาร์ปมาดีกว่า ไม่งั้น คือเราต้องต่อยอย่างเดียวแล้วแหละ ถ้างั้นน่ะ เราต้องเริ่มก่อน ไม่งั้นมันไม่เอา มันอ่อนแอหรือไง ฉันอุตส่าห์ชวนคุยหลายครั้งแล้วมันก็ไม่ มันก็ไม่อะไรเลย ไป เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปที่นี่ก่อนดีกว่า อ่า มา แล้วเราก็ต่อยนะคะ อย่าให้มันต่อหน้าเพื่อนเพื่อน ไม่งั้นเขาจะกลัว อ้าวอ้าวอ้าว ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นดิ ใจเย็น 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 ใจเย็นๆกันหน่อย นี่พาทุกคนมาเลย อ้า โอ้ย เอ้ย อะไรอ่ะ ทำไมเร็วกันจัง อุ้ย บางคนยังไม่ได้เริ่มเลย อุ้ย จะรอดไหมอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเอาเพิ่ม นักมวยมา อุ้ย นักมวยคะ คุณคะ โอ้ตายแล้ว ตายหมดแล้ว เฮ้ย นักมวยเหมือนแข็งแกร่งมากเลยอะ นักมวยสู้สู้ สู้สู้จ้ะ ฉันเชียร์อยู่ อืม ยังไง อุ้ย เพื่อน โอ้โห แป๊บเดียวไปหมดแล้ว เฮ้ย เหลือเด็ก เหลือเด็ก เด็ก พวกเด็กๆเขาไปแจ้งตำรวจแล้วเหรอ เขาไม่เล่นกับเราแล้วเหรอ หรือว่าเขาเขาไปไหนกันนะ อ้าว เด็กๆคะ เด็กๆอย่าพึ่งนะคะ อย่าทำแบบนี้เลย โอ้โห ตายแล้ว เด็กๆ เด็กๆ อย่าพึ่งหนี โอ้โห หนีกันหมดแล้วเนี่ย อือดูดิ ไม่รอดสักคนเลยค่ะ โอ้ ไม่เป็นไรค่ะ เอาไปเอาใหม่ก็ได้ เออ เพื่อนเรามีเยอะไง มา เดี๋ยวเรามาที่โรงเรียนเลยดีไหม <laughs> ไม่ดีไม่ดี เราไปเองดีกว่านะ เราคิดว่าไปเองน่าจะดีกว่า เออ เอาไปที่ยากุซ่าอย่าไปหาเรื่องเขาสิ เดี๋ยวเอาทั้งเมืองเลยก็ได้นะ เออ เอาจริงนะ เอาทั้งเมืองเลยก็ได้ มา เดี๋ยวเอาเพื่อนทางนี้เลย นี่คนนี้ คนนี้ฉันจำได้เขาเคยต่อยฉัน <laughs> ก็ชวนเข้าไปเลยค่ะ เป็นคนนี้ เดี๋ยว คนนี้ อ่า นี่ ถึงเขาโหดไม่โหดแต่ฉันก็จะชวนเข้าไปนะคะ อ่ะ ก็ไปค่ะ อืม โอเค อ่า เดี๋ยวคนนี้สิ อืม เอาไปให้หมดทั้งห้องนี่แหละ ไม่ต้องเปลี่ยนเลยชุดอะ อืม จะสู้ไม่สู้ก็เรื่องของเธอเลย แต่อย่าให้โดนยากุซ่ายิงชนะ เดี๋ยวดิฉันไปเอาตำรวจไปด้วยดีกว่า นี่จะได้แบบปลอดภัยเออ พวกเราจะได้ไม่ถูกยิง แล้วจะโชว์ตำรวจอัญเชิญตำรวจมาเป็นคนแรกเลยนะ ก็ไปค่ะที่ยากุซ่า อืม มาแล้ว มาแล้ว พวกแกฆ่าเพื่อนฉันใช่ไหมล่ะ อืม โอ้โห ตำรวจ โอ๊ย จะอ่อนแอไปไหนคะ โอ้โห ตำรวจ คือมาแป๊บเดียวมาไม่ถึงวิเลย ตายแล้ว โอ้ย ใจเย็นๆได้ปะ อืม ตายหมดแล้ว นั่น นั่น หมดแล้ว หมดกัน หมดเลย เอา ตาย ตาย เอา นั่น นั่น โอ้โห ดิฉันยังเล่นไม่ถึงไหนเลยนะ ดูดิ มันโหดเกินไปแล้วอะ โอ้ my god อ่ะ แล้วไอ้คนนี้เขาไม่แบบเขาไม่สะท้านโลกเลยเหรอ เขาไม่ต่อยฉันน่ะ อ๋อ แสดงว่านางไม่มีความรู้สึกใดๆทั้งสิ้นเมื่อเราทำอะไร อืม ปกติคือเขาจะสู้เป็นคนแรกเลยค่ะ เออเออเออ มันมา มันมา โอ้ เราต้องหนีแล้วล่ะ คือเราคงต้องหนีแล้วล่ะ เออ เราน่าจะไม่รอดนะเนี่ย ดูดิ เพื่อนตายกันหมดเลย กี่คนเนี่ยคงตายแบบตายหมดโลกเลยเปล่าอ่ะ เออ เดี๋ยวเราเด็กผู้ชายไปสู้กับเขาดีกว่า เผื่อเด็กผู้ชายจะมีบุญ โอเค แล้วก็ยิงมันทั้งนั้นเลย นี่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 แน่ นี่แน่ แหม มีปัญหามากนักเหรอครับ ดูสิฆ่าคนตายไปกี่คน โอ้โห ดูเซ่ Oh my god ฉันจะยิงให้แก นี่เออฆ่าได้ฆ่าได้ว่ะ เอ้ฆ่าได้ เออ นี่ อืม เป็นไงล่ะ เป็นไง สู้ก็มาเด้ สู้ก็มาเด้ ให้เด็กผู้ชายมันเก่งเว้ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ได้อ่ะ แกมันได้ เฮ้ย มันสู้ มันสู้ เด็กผู้ชายคนนี้มันสู้ สู้ชีวิตเหรอ เปล่าเปล่านี่ มันสู้กับผมเลยครับท่านพี่น้อง เดี๋ยวโดนผมอ้า ไม่เป็นไร มีตัวนึง เออ คุณตำรวจจัดการมัน จัดการมัน ยิงมันเลย ยิงมันให้ไส้ทะลักเลยครับ คุณตำรวจ โอ้โห เจอคุณตำรวจฝาแฝดด้วย คุณตำรวจอย่าโดนรถชนนะครับ เออ เออ อ้าวลืมไปนี่ใช้ตัวผู้หญิง คุณ <laughs> ตำรวจคะ ไปจัดการมันเลยค่ะ มันทำร้ายประชาชน มันกำลังจะฆ่าให้ประชาชนตาย แต่หนูไม่ยอมง่ายหรอกอะเอา <laughs> อะไรคะเนี่ย คุณตำรวจคะช่วยด้วยค่ะ ฉันน่าจะไม่รอดแล้วนะคะ โอ้ my god คุณตำรวจ ใครก็ได้ค่ะ ช่วยฉันที โอ้โห คุณตำรวจคะ มาสักทีเถอะค่ะ เอ้า หุ้ย วิญญาณเด็กผู้ชาย ยืนได้เหรอ ศพยืนได้ แก เป็นไปได้ไง น้องยืนได้ก็มา อ่ะ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว อ่ะสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้ว แล้วก็ติดตามเพจ Facebook ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว โอ้ไม่ไหวแล้วเนี่ย ตอนนี้หืมเอามาแบบหอบมาทั้งโรงเรียนแต่กลับตายกันหมดเพราะยากุซ่าไม่กี่คนเนี่ยนะ โอ้ยไปดีกว่าไปดีกว่า เออ